ค่ะตอนนี้นะคะแตงก็อยู่ที่ Jarem Clinic แล้วนะคะ วันนี้แตงจะมาทำหน้าอกกับคุณหมอหลุย แตงอยากทำหน้าอกเพราะว่าแตงมีหน้าอกที่เล็ก เวลาไปถ่ายงานเนี่ยมันก็ทำให้เวลาใส่เสื้อผ้าขนาดเป็นไซส์ที่เล็กสุดนะ เรายังต้องแบบเอากิ๊บมาหนีบทำให้เสื้อผ้าเนี่ยมันทรงไม่สวยเลย แต่ว่าส่วนตัวแตงอ่ะอยากจะทำหน้าอกที่มันไม่ได้ใหญ่เกินไป อยากทำให้มันพอดีตัวก็เลยมาปรึกษาคุณหมอหลุย คุณหมอเนี่ยให้คำแนะนำดีมากๆ แตงรู้สึกว่าเป็นการคุยกับคุณหมอที่แบบตรง type เราอ่ะก็เลยเลือกที่จะทำที่นี่ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะแตงก็ปรึกษากับคุณหมอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะทำอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ ซีซี ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเข้าห้องผ่าตัดกันแล้ว ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะแตงก็ทำหน้าอกมาได้ครบ สิบสี่ วันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าชอบหน้าอกตัวเองมาก แตงทำไป สองร้อยหกสิบ เนาะ รู้สึกว่าแบบเออมันพอดีตัวกับแตงมากๆ เออแตงได้เริ่มทำงานแล้ว เราไปถ่ายงานมาบ้างแล้ว รู้สึกว่าเวลาใส่เสื้อผ้าออกมา สวยมาก มีแต่คนชมว่าแบบเออหน้าอกแบบพอดีกับตัวทรงสวย แล้วแตงก็รู้สึกว่าค่ะ แต่ว่าตอนนี้แตงก็ยังต้องใส่ support bra อยู่เนาะ ต้องต้องใส่เป็นระยะเวลาประมาณเดือนครึ่งตามที่คุณหมอแจ้งนะคะ แตงชอบหน้าอกมากๆ คุณหมอทำออกมาดีมากๆเลยค่ะ